สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับน้ำทับทิมสกัดเข้มข้น ตรา ทิปโก้ซุปเปอร์ฟรุตเอสเซนส์นะครับก็ตัวนี้นะครับทำมาจากน้ำทับทิมสกัดเข้มข้น 100%นะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตรงนี้นะครับที่ใส่ที่ซื้อมานะครับเพราะว่าชอบตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้นะครับก็เขียนว่าไม่แต่งกลิ่นนะครับ ไม่เจือสีสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่วัตถุกันเสีย แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับแม่100%กันจริงๆนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ราคา 27 บาทนะครับ กับปริมาณ 110 มิลลิลิตรนะครับมานี่โอ้เข้มข้นจริงๆจ้ะเข้มข้นจริงๆตึ๊ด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 นี่อ่ะได้เท่านี้ละจ้ะโอเคนะเฮ้ยกินน้ำเข้มครีมเข้มข้นมากนะครับ สีก็ประมาณนี้จ้ะมาชิมรสชาติจ้ะโอเคเลย ตัวนี้ครับมันได้น้ำรสชาติทับทิมมาเต็มๆนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้นนะจ๊ะแล้วก็จะมีความน้ำทับทิมอ่ะส่วนมากมันจะเป็นกลางๆติดเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันก็ออกเปรี้ยวกว่าน้ำทับทิมนะครับ ที่เรากินสดๆนะครับ นิดนึงแต่เข้มข้นจริงๆนะจ๊ะเข้มข้นก็คือว่า พอมันเข้มข้นปุ๊บอ่ะกินเสร็จแล้วหิวน้ำมาจ๊ะแต่ก็ยอมรับนะครับว่าเฮ้ยใครชอบน้ำทับทิมเนี่ย ที่เข้มข้นเนี่ยตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวเข้มข้นเกินไปหน่อยอ่ะก็กินแล้วหิวน้ำ <laughs> นอกนั้นก็โอเคทุกอย่างอ่ะก็กินเสร็จก็อย่าลืมเตรียมน้ำเปล่านะจ๊ะเพราะตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนต้องไปหาน้ำเปล่ากินแล้วแต่ยอมรับนะครับว่ากินดีรสชาติเข้มข้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับทำน้ำทับทิมนะ ที่มันคั้นสดๆนะเพราะพี่ยังเคยกินน้ำทับทิมสดๆนะครับตัวนี้จะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความเปรี้ยวกว่ากันนิดหนึ่งโอเคครับท่านผู้ชมการรีวิวคลิปนี้เป็นอย่างนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ